สวัสดีครับ ผมนายวีรภัทร แสงปล่าวอยู่ช่างยนต์3/3ครับ วันนี้จะมาอธิบายวงจรไฟหน้าแบบไม่ใช้หลอด HID ครับ ไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่เข้าที่ฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวา มาที่ขั้ว1ของรีเลย์ไฟต่ำผ่านสายเส้นสีดำมาที่ขั้ว3ปลั๊ก BA1 มาที่ขั้ว2ของหลอดไฟต่ำและมาที่สายสีน้ำเงินขั้วที่2ปลั๊ก BA1 ผ่านสายเส้นสีม่วงมาที่ปลั๊กต่อร่วม แล้วก็มาที่สายสีน้ำเงินครับ มาเข้าที่ขั้ว2ไฟรอขั้วที่5ครับแต่ยังไปไม่ได้ ฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าซ้าย ไปที่ขั้ว1ของรีเลย์ไฟต่ำมาที่สายเส้นสีเทา ผ่านขดลวดมายังขั้วที่2ของสายเส้นสีม่วง มาที่ขั้ว17ปลั๊ก 4B มาที่ขั้ว3ปลั๊ก 4J มาที่ขั้ว6มาที่ขั้ว1ของปลั๊กต่อร่วม DC3 ของสายเส้นสีฟ้า มาเข้าที่ขั้ว HL ของสวิตช์ไฟต่ำมาที่ขั้ว H แล้วมาที่ขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า มาที่ขั้ว ED และลงกาของสายเส้นขาวดำครับ อันนี้ที่พูดไว้ที่ว่ายังไปไม่ได้นะครับก็คือต้องให้ฟิวส์ของขั้วที่1ผ่านขดลวดยังที่ขั้วที่2เกิดสนามแม่เหล็ก ทำให้สนามแม่เหล็กดึงหน้าคอนแทคปิด แล้วไฟจากขั้วที่5ผ่านขั้วที่3มาลงกาวของสายเส้นสีขาวดำได้ครับ จากฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าซ้าย มาที่ขั้ว5ปลั๊ก BA1 ของสายเส้นสีเขียว ผ่าน สายเส้นสีม่วง มาที่ขั้ว17ปลั๊ก 4B มาที่ขั้ว3ปลั๊ก 4J มาที่ขั้ว6มาที่ขั้ว1ของปลั๊กต่อร่วม DC3 ผ่านสายเส้นสีฟ้ามาเข้าที่ขั้ว HL ครับ จากฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวา เอาใหม่ครับเอาใหม่จากฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าซ้าย ผ่านสายเส้นสีเทา มาที่ขั้ว20ปลั๊ก AC3 เข้าไดโอด มาที่สายเส้นสีชมพู แล้วมาเข้าที่ขั้ว16ปลั๊ก 4C เข้าที่ขั้ว4ปลั๊ก 4J แล้วมาเข้าที่ขั้ว HU ของสวิตช์ไฟสูงครับ จากฟิวส์ 10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าไฟสูง เข้าที่ขั้ว 3 ปลั๊ก BA1 ของสายเส้นสีดำครับ มาที่ขั้ว 7 ปลั๊ก BA1 ผ่านสายเส้นสีเขียว มาที่ขั้ว 3 4 ปลั๊ก 4B มาที่ขั้ว 4 ปลั๊ก 4J ผ่านมายังเส้นสีชมพู สายเส้นสีชมพู เข้าที่ขั้ว HU ครับ ของสวิตช์ไฟสูง ไฟสูงทำงานครับ ขอบคุณครับ